กำลังได้เห็นภาพน้ำท่วมสูงระดับน้ำที่สูงในหลาย ๆ พื้นที่ในจังหวัดภาคใต้นะคะ โดยนี่เป็นรายงานล่าสุดที่มาในวันนี้ก็คือ พื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นที่พัทลุง นราธิวาส ยะลา สงขลา ปัตตานี ตรัง และนครศรีธรรมราชนะคะ โดยเฉพาะในช่วงกลางวันได้เห็นภาพการพยายามที่จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากโรงพยาบาลที่จังหวัดชุมพร ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ ถูกน้ำท่วมอย่างหนักนะคะ โดยเฉพาะที่อำเภอหลังสวนที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พื้นที่เสียหายไม่ต่ำกว่า 13 อำเภอค่ะ และที่ จังหวัดชุมพรอีกหนึ่งพื้นที่ก็คือที่อำเภอหลังสวนนะคะ ความเสียหายหนักเช่นเดียวกันค่ะ โดยสำหรับคืนนี้ความช่วยเหลือที่ต้องการนะคะ ช่วงนี้ดิฉันจะคุยกับคุณโกเมศทองบุญชู ซึ่งอยู่ที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เป็นผู้ประสานงานเครือข่ายการจัดการภัยพิบัติพื้นที่ภาคใต้ สวัสดีค่ะคุณโกเมศคะ
ครับสวัสดีครับคุณณัฐาครับ
ค่ะ คุณโกเมศอยู่ที่อำเภอชะอวดนะคะ ขณะนี้ความเสียหายเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับตอนนี้สภาพน้ำท่วมของอำเภอชะอวดเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นจุดวิกฤตเลยเพราะเป็นท่วมเต็มพื้นที่ทั้ง11ตำบลเนี่ยนะครับ ก็พี่น้องภาพรวมได้รับผลกระทบเนี่ยเต็มทั้งอำเภอรวมแล้วก็ประมาณ
ค่ะ
80,000 กว่าคน แต่ว่า
แล้ว ต้องพยายามย้ายคนออก
น้ำจะหนักอยู่บางจุดครับ
ค่ะ คืนนี้ต้องพยายามย้ายคนออกมาจากพื้นที่อำเภอไหมคะ 80,000 คนเนี่ยค่ะ
ครับ จริงๆแล้ว คือผู้ได้รับผลกระทบแต่จุดที่ได้รับผลกระทบหนักก็คือจุดในเขต กลุ่มเทศบาล ชะอวดนะครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่ ริมคลองชะอวดซึ่งเป็นต้นน้ำของลุ่มน้ำปากพนังเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยระดับน้ำนี่ขึ้นเร็วมากนะครับตอนกลางวันพวกผมก็และทีมงานทั้งหมดนะครับไม่ว่าฝ่ายปกครองของอำเภอชะอวด เจ้าหน้าที่จากปภ.เขต11สุราษฎร์ธานี แล้วก็พี่น้องอาสาสมัครทุกหน่วยงานนะครับเข้าไปอพยพคนในช่วงของกลางวัน วันนี้เนี่ย มาแล้วส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่คืนนี้เนี่ยมันมีภารกิจหลักเพราะว่าระดับน้ำฝนที่ตกลงมาติดต่อกันประมาณสัก3 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับในขณะนี้ แล้วก็เชื่อว่าปริมาณน้ำจะเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า30
ค่ะ
เซนติเมตร และยังมีพี่น้องที่ติดอยู่ นะครับที่ติดอยู่ที่บ้านเรือนนะครับที่อยู่ในเสี่ยงภัยเนี่ยจำเป็นจะต้องเอา เข้าไปขนย้ายพี่น้องนี่ออกมาให้ได้เนี่ย ก็นับร้อยคนอยู่นะครับ
ค่ะคืนนี้ก็คาดว่าจะต้องทำงานกันอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ครับก่อนหน้านี้เนี่ยตอนนี้เรา เนื่องมาจากว่าเครื่องมือที่เรามีอยู่นะครับจะเป็นเรือท้องแบนก็ดีเรือ ที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นของปภ.หรือว่าของเครือข่ายนะครับเราไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เพราะกระแสน้ำแรงเพราะนั้นเรารอขอความช่วยเหลือไปทางหาดใหญ่นะครับ พี่น้องหาดใหญ่ก็ส่งเจ็ตสกีมาตอนนี้ออกเดินทางมาแล้วครับคิดว่าเที่ยงคืนนะครับ เจ็ตสกีจำนวน5ลำก็จะมาถึงทีม ในพื้นที่นะครับแล้วเดี๋ยวทางจังหวัดนะครับ ก็จะสมทบมาสนับสนุนเพื่อที่จะเข้าไปเอาคนที่ติดอยู่ข้างในเนี่ยออกมาให้ได้ก่อนครับ
ค่ะ คือคืนนี้สิ่งที่ต้องการก็คือเจ็ตสกีเพื่อที่จะเข้าไปในบริเวณที่เรือไม่สามารถเข้าไปได้ใช่ไหมคะ
ครับ เพราะตอนนี้เรืออย่างอื่นนี่เข้าไปไม่ได้เลยนะครับศักยภาพเรือถึงแม้แต่ ทางตำรวจน้ำปากพนังพยายามที่จะเอาสปีดโบ๊ทมานะครับแต่ว่าก็เข้าพื้นที่ไปช่วยจริงๆไม่ได้เพราะนั้นเราต้องใช้เครื่องมือที่ประเมินสถานการณ์กันแล้วว่าสามารถจะช่วยได้จริงๆคือเจ็ตสกีครับ
ค่ะ ตอนนี้ได้เริ่มประสานงานไปเบื้องต้นแล้วจะมีการนำเจ็ตสกีเข้าไป กันหรือยังคะ
ตอนนี้เจ็ตสกีเดินทางมาแล้วนะครับออกจากหาดใหญ่แล้ว
ค่ะ
ทาง หาดใหญ่นี่ส่งมาแล้วนะครับแล้วก็แจ้งมาตลอดตอนนี้ทีมทั้งพอทั้งปกครองทั้งฝ่ายจังหวัดทั้งอาสานะครับเรารอเจ็ตสกีกันอยู่ ที่ศูนย์สนับสนุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับที่ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะขัน ก็เดี๋ยวเจ็ตสกีมาเราก็จริงๆแล้วทางนี้ก็เราวางแผนไว้หมดแล้วนะครับได้จุดกำหนดจุดเป้าหมาย
ค่ะ
เร่งด่วนที่จะเข้าไปช่วยแล้วแต่รอเจ็ตสกีอยู่ครับ
ค่ะมีความช่วยเหลืออื่นๆที่ต้องการเร่งด่วนสำหรับคืนนี้ไหมคะ
จริงๆแล้วภารกิจเราคิดว่าจำเป็นจะต้องเอาคนออกมาก่อนครับเรื่องอาหารนั้นเข้าใจอยู่ครับว่าพี่น้องที่ติดอยู่เนี่ยก็จะเป็นมื้อที่3มื้อที่4แล้วที่ มื้อที่2ที่3เนี่ยเป็นส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ทานแต่ไม่เป็นไรเราคิดว่าเรื่องอาหารเนี่ยแก้ปัญหาได้ในยามพรุ่งนี้สว่างขึ้นมา แต่ทำอย่างไรที่จะให้พี่น้องที่อยู่ ในภาวะที่เสี่ยงมากนะครับเช่นอยู่บนหลังใกล้จะถึงหลังคาแล้วนะครับซึ่งติดอยู่ในบ้านเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเอาคนเหล่านี้ออกมาให้ได้ก่อนนี่เป็นภารกิจที่ต้องทำคืนนี้เลยครับ
ค่ะ สังเกตภาพจากระดับน้ำในช่วงกลางวันนี้น้ำไหลแรงมากนะคะแล้วขณะนี้บริเวณที่ทางคุณโกเมศอยู่ เรื่องของสายน้ำเรื่องของระดับน้ำเป็นยังไงบ้างคะ
น้ำยังแรงนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นจากตอนกลางวันเนี่ยตอนนี้เนี่ยประมาณ10กว่าเซนติเมตรแล้ว เราคิดว่าคืนนี้ หลังเที่ยงประมาณสักตีหลังเที่ยงคืนเนี่ยครับปริมาณน้ำต้องเพิ่มใหม่เพราะว่าฝนเนี่ยขณะที่ผมคุยอยู่นี้เนี่ยครับฝนยังเทลงมาตลอดนะครับ แล้วก็ในส่วนหนึ่งฝนก็ยังตกอยู่พื้นที่เหนือพื้นที่อำเภอชะอวด ซึ่งน้ำต่างๆก็จะไหลลงคลองชะอวดก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะ
ค่ะ สำหรับคนที่ได้รับการเคลื่อนย้ายไปแล้วขณะนี้รวมตัวกันอยู่ตรงไหนคะและต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมไหมคะ
เบื้องต้นหลากหลายจุดนะครับ เช่นอยู่ในวัดบ้างนะครับอยู่บ้านญาติบ้าง ตรงนี้เนี่ยเมื่อเราอพยพมาแล้วก็จะเป็นโซนก็แบ่งเป็นโซนกันว่าจุดตรงนี้มีวัดบ้างมีสำนักสงฆ์บ้างนะครับทางฝ่าย ท้องถิ่นนะครับทางพี่น้องประชาชนผู้นำท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านก็ต้องช่วยประสานเรื่องอาหารการกินเบื้องต้นนะครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นการช่วยเหลือกันในระดับเครือญาตินะครับ แล้วก็บางส่วนก็อพยพไปอยู่บ้านญาตินะครับที่ ไม่อยู่ในภาวะที่เสี่ยงภัย
ค่ะ เอาละค่ะขอบคุณมากค่ะคุณโกเมศคะสำหรับการติดตามสถานการณ์ในเบื้องต้นนะคะ
ครับขอบคุณมากครับคุณณัฐาครับ
ค่ะจากที่คุณโกเมศได้ระบุไปก็คือมีพื้นที่ 11 ตำบลประชาชนประมาณ 80,000 คนขณะนี้กำลังเผชิญกับความลำบากจากปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะและสำหรับภาพรวม